จะพาไปไหนครับ
ไป
ไป
เก็บผักดาว
เก็บผักเดาเหรอ เก็บผักเดาอยู่ตรงไหนครับ
เก็บผัก วานูน
อยู่นู่นบ่
ว่าว่า งา เก็บงานได้
ให้อุ้มไหม
นี่นี่นี่
ไปทางไหน
จังปี
ไปทางพี่
เดี๋ยว
นู่นไปทางนู้นมันอยู่ทางนู้น
นี่
นู่นมันอยู่ทางนู้นลูก ไป
นี่
ไปทางนู้นไม่มี ไปไปทางพ่อมา
จังปี
ให้อุ้มไหม
มา
ให้
ไปจังปี
ให้อุ้มบอ
มาไปจังปี
ให้อุ้มบอ
มาไปจังปีวะ
จะไปไหนโต๊ะ
มา มาไปจังปี
น้องตาจะไปไหนครับ
ไป ไป เรียกไฟ
ไปเก็บผักสะเดา
เก็บผักดาว
เอาไปแจวครับ
เอาเต็มดา
แจวพริก
เอลเปียก
แจวป่น
เดผล
กินน้ำกันเด้อ
กินอากันเด้อ
แซ่บหลาย
แซ่บไหมอ่ะ
อะไร โดดจุบ ให้อุ้มก็ไปให้อุ้มเด้อ ไปสิย่างเอง มาแม่อุ้มดีกว่า
หืม
แม่อุ้มปะ
โบ
โบ
เดินเอง
เดินเองอาลาโตแล้วเหรอ
งาดู
อาลาโตเป็นบ่าวแล้วบ่
เป็นเบา
โอ้ โตเป็นบ่าวเลยเว้ย
เป็นเบา ไปจังที่
ท่องกอไก่ให้ฟังในเบิ้ง
ไปจังที่
เออไปตั้งพี่
มันไหล
อืมหญ้ามันหลายนะ
ไปไหน ไปไหน
อืมหญ้ามันหลายแหง
ไหน
ระวังหญ้าปักตีนนะลูกนะ
หืม
ระวังหญ้าปักขาเดินไปข้างๆนู่น โอเค อืมเนาะ
เอาเอา
เอาเอา อะไร อะไรลูก
ไงปัญญา
หญ้ามันปัก
เนี่ยมันปัก
อืม
เอ้า
เอา มีทางไปเลย
มีตาไฟ
เอา
มีตาไฟ
โอ้ยทางตะเมน
ตังเมน ตังเมนเจ็บเจ็บจัน
ทางจะเมนมันลำบากจังเลย อย่าแลนมันสิล้มลูก นู่นต้นผักกระเดาค่ะ
หืม
เดินมาใกล้เติบอยู่เด้ปูนเถียง ย่างมาใกล้เติบ <laughs>
ไปตะกี้
ครับ เดินมาลูก
เออ
ครับ
ขึ้นขึ้น
ขึ้นเหรอ
ขึ้น
ไปไปเก็บผักกระเดาก่อนค่ะ เดี๋ยวถึงก่อนเด้อเหลืออีกหน่อยนึง
เจ็บบัง